สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านไปเรื่อยถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับหากชอบให้กดไลค์ถูกใจกดติดตามครับ ระบบไม่ได้ใช้งานที่ 7 แข็งแกร่งขึ้นอย่างเงียบๆภายในกิลด์ฮอลล์มันเหมือนกับไลท์โนเวลที่เขาอ่านในชีวิตที่ผ่านมากระดานทางด้านขวาที่มีรายชื่องานทั้งหมดเคาน์เตอร์10ตัวพร้อมคนงานที่แตกต่างกันเพื่อรับมือกับคำขอที่หลากหลายจากนักผจญภัยต่างๆล้วนทำจากไม้ที่ผ่านการบำบัดและดูน่าประทับใจ มันสะอาดสะอ้านเช่นกันมีบันไดทางซ้ายของเขาและมันก็เต็มไปหมดอลันมองไปที่จอห์นและขยับศีรษะไปด้านข้างเพื่อพูดว่าตามฉันมาจากนั้นเดินไปที่เคาน์เตอร์ด้านซ้ายสุด ก่อนหน้าอลันมีคนสองคนเท่านั้นและดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกันจอห์นได้ยินการสนทนาพวกเขากำลังลงทะเบียนด้วย หลังจากนั้นไม่กี่นาทีพวกเขาก็เดินจากไปอลันและจอห์นจึงเดินไปที่เคาน์เตอร์พนักงานต้อนรับเป็นหญิงวัยกลางคนที่มีแว่นตาและผมตรงสีเงินยาวเลยไหล่ของเธอ สวัสดีคุณต้องการลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยหรือไม่ ใช่ผู้ชายคนนี้ข้างหลังฉันเป็นไซเดอร์ที่เพิ่งปรากฏตัวเมื่อวันก่อนและต้องลงทะเบียน เมื่ออลันพูดว่าหันหน้าไปสองสามคนจอห์นก็ได้ยินเสียงกระซิบของว้าวคนไซเดอร์และไซเดอร์ปรากฏตัวอีกครั้งและอีกสองสามคนเขาก็หันไปหาคนที่กระซิบพร้อมกับเลิกคิ้วและหัวก็หันหน้าหนีและกระซิบก็เงียบลง ขอโทษจอห์นแต่คุณต้องรายงานไซเดอร์ของคุณตามกฎหมายเมื่อลงทะเบียนมันจะอยู่ในบัตรประจำตัวมันทำให้คุณได้รับสถานะปลอดคุก1 เดือนเพราะในช่วงเวลานั้นคุณจะต้องเรียนรู้กฎหมายของราชอาณาจักร แน่นอนว่าสถานะนั้นนับเฉพาะเรื่องเล็กน้อยที่คนทั่วไปจะไม่รู้เว้นแต่พวกเขาจะศึกษากฎหมายแต่ถ้าคุณขโมยฆาตกรรมหรือถ้าคุณจะถูกจับเข้าคุกถูกฆ่าหรือทรมาน ตกลงมันยุติธรรมฉันคิดว่าการลงทะเบียนมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมแล้วฉันจะไปเรียนรู้กฎหมายได้ที่ไหน พนักงานต้อนรับตอบคำถามของจอห์นอย่างรวดเร็วก่อนที่อลันจะได้คำตอบ ไซเดอร์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเนื่องจากเรารู้ว่ามีโอกาสมากกว่าที่คุณจะไม่มีเงินและในฐานะไซเดอร์เดือนแรกคุณมีบัตรผ่านฟรีในห้องสมุดเพื่อเรียนรู้กฎหมายและสิ่งที่จำเป็นของโลกนี้ชอบประวัติศาสตร์และดูแผนที่โลก แต่หากต้องการศึกษาเพิ่มเติมคุณจะต้องจ่ายเงินและหลังจากเดือนแรกคุณจะถูกเรียกเก็บเงินทุกเดือนเพื่อเข้าพักและอ่านหนังสือ ขอบคุณค่ะตอนนั้นใช้เวลาลงทะเบียนนานแค่ไหนไม่อยากจัดงานเลี้ยงของอลัน เราต้องการชื่อและอายุของคุณ จอห์นอายุ15 ปีมีอะไรให้ทำอีกไหม ไม่เพียงแค่ใส่ลงในระบบไฟล์ของเราแล้วบัตรประชาชนของคุณจะพร้อมใช้งานในเวลาประมาณ10 นาทีคุณสามารถนั่งลงและเราจะตะโกนชื่อคุณเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้น ขอบคุณหลังจากยืนยันว่าทุกอย่างพร้อมแล้วอลันและจอห์นก็เดินไปหาปีเตอร์และไซริลและเริ่มคุยกันหลังจากนั่งลง ที่นี่เสียงดังมากเราจะได้ยินได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ชื่อของฉันจะถูกเรียก ทั้งสามคนพยายามกลั้นหัวเราะเพื่ออยากทำให้เขาประหลาดใจ หลังจากที่พวกเขาถือมันเข้าไปเสียงดังก็ดังไปทั่วห้องโถง เจคอบอายุ 15 รหัสของคุณพร้อมแล้ว เสียงนั้นดังพอที่จะทำให้จอห์นปิดหูตัวเอง เมื่อมองไปที่คนที่เขาเดาว่าพวกเขาคุ้นเคยแล้วทั้งสามคนก็เริ่มหัวเราะอย่างหนัก ขอบคุณช่วยเตือนฉันได้นะ ไม่มีปัญหาคงไม่สนุกขนาดนั้นพวกนี้หยุดฉัน หลังจากคำพูดสุดท้ายนั้นปีเตอร์และซีริลเริ่มโต้เถียงกับอลันโดยบอกว่าเขาขายหมดแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่นาทีบัตรประจำตัวของจอห์นก็พร้อมแล้วเขาก็กลับไปที่เคาน์เตอร์เดิมเพื่อหยิบมันขึ้นมาและขอบคุณผู้หญิง อลันปีเตอร์และซีริลลุกขึ้นยืนขณะที่จอห์นเดินกลับมาหาพวกเขาในขณะที่อลันและจอห์นกำลังจัดเรียงบัตรประจำตัวของเขาปีเตอร์และไซริลส่งขนหมีและเนื้อหมีทั้งหมดที่พวกเขาสามารถบรรทุกได้และรับ 54 อลันได้เงินจากปีเตอร์จากนั้นก็ใช้เครื่องคิดเลขของเขาเขาให้ทุกคน 13 และ 50 เพนนีและบอกจอห์นเกี่ยวกับการชำระโลกนี้ นี่คือราชอาณาจักรทางเหนือและที่นี่เราใช้เงินปอนด์และเพนนีเป็นเงินไซเดอร์คนแรกในประเทศนี้มาจากประเทศที่เรียกว่าอังกฤษเมื่อเขากลายเป็นนักผจญภัยระดับสูงเขาไปหากษัตริย์และอธิบายเงินของประเทศเก่าของเขาและมันทำงานอย่างไร ราชารับระบบเงินมาจากเขา 1 ปอนด์เท่ากับ 100 เพนนีต่อคน บรอนซ์เท่ากับ 1 เพนนีต่อคน เงินเท่ากับ 10 เพนนีต่อคน ทองเท่ากับ 1 ปอนด์ ทองคำขาวเท่ากับ 10 ปอนด์ ไทเทเนียมเท่ากับ 100 ปอนด์ อาดาแมนเทียมเท่ากับ 1,000 ปอนด์ นักผจญภัยส่วนใหญ่มักจะจัดการกับเหรียญทองคำขาวและระดับต่ำกว่าแม้แต่นักผจญภัยระดับสูงก็ไม่มีข้อยกเว้นมีเพียงพ่อค้าเท่านั้นที่ใช้เหรียญไทเทเนียมและออดาแมนเทียมเนื่องจากอาณาจักรผลิตเหรียญเหล่านี้โดยเฉพาะสำหรับพ่อค้าดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้บรรทุกน้ำหนักทั้งหมด สไลเดอร์อยู่ที่นี่นานแค่ไหน ประมาณ 600 ปีก่อนทำไม ฉันมาจากประเทศเดียวกันคืออังกฤษ เมื่อพูดอย่างนี้ความคิดของทุกคนในโลกนี้เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขาในตอนนี้หรือดีกว่า แต่เขาเป็นคนต่างชาติและไม่สามารถกลับไปบ้านของเขาได้ในทันที ขอโทษนะแต่ถึงแม้ว่าตอนนั้นไซเดอร์จะเป็นที่รู้จักแต่ไม่ค่อยมีใครบันทึกอะไรด้วยตัวเอง แต่ก็มีคนอื่นๆที่เขียนว่าไซเดอร์เปลี่ยนสิ่งต่างๆ เช่นสกุลเงินได้อย่างไร แต่นอกเหนือจากนั้นไม่ค่อยมีใครรู้และเหตุผลที่พวกเขาไม่เคยบันทึกอะไรเกี่ยวกับตัวเอง ฉันได้ยินคำว่าไซเดอร์อยู่เรื่อยๆ มันหมายถึงอะไรไม่ใช่เวอร์ชั่นสั้นๆก่อนหน้านี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้หรือไซเดอร์ไม่ใช่คำย่อแต่เป็นชื่อเล่นประเภทต่างๆมากกว่าชื่อที่ถูกต้องคือ Dimension Traveler แม้ว่าไซเดอร์จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นมิติที่แตกต่างหรือเป็นเพียงอีกด้านหนึ่งของจักรวาล เราเพิ่งเริ่มต้นกับไซเดอร์เนื่องจากคุณมาจากอีกด้านหนึ่งของจักรวาลหรืออีกด้านหนึ่งของมิติ ฉันเข้าใจแล้วขอบคุณฉันจะซื้อเสื้อผ้าได้ที่ไหนฉันรู้ว่าฉันหนาแน่นเมื่อสังเกตเห็นสภาพแวดล้อมของฉัน แต่ถึงแม้ฉันจะบอกได้ว่าฉันดูมากขึ้นเรื่อยๆและฉันคิดว่ามันเป็นเพราะการสวมใส่เฉยๆแถบขนสัตว์มากกว่าที่จะเป็นไซเดอร์ โอ้คุณสามารถซื้อได้ที่ห้องโถงผจญภัยชั้นสองพวกเขาขายชุดเกราะด้วย แต่ราคาถูกที่สุดคือ 50 ถ้าฉันจำได้ถูกต้องฉันเห็นเสื้อผ้าพื้นฐานที่ 5 สำหรับเสื้อชั้นในและกางเกงขายาวไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เอาละขอบคุณแล้วพวกคุณละฉันอ่อนแอกว่าคุณมากโดยไม่มีการฝึกฝนหรืออาวุธใดๆดังนั้นฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถเข้าร่วมปาร์ตี้ของคุณได้ฉันแค่ลากคุณลง ไม่เป็นไรเรารู้ว่าไซเดอร์มักจะแข็งแกร่งได้เร็วกว่าคนทั่วไปมากแม้ว่าไซเดอร์จะไม่ได้บอกว่าทำไมมันเป็นเพียงความรู้ทั่วไปโดยไม่มีเหตุผลว่าทำไมความรู้ทั่วไปของมัน พวกเราคงจะพักผ่อนสักคืนแล้วกลับไปทำเควสนี้ให้เสร็จถ้าเราไม่เจอหมีตัวนั้นเราจะทำภารกิจให้เสร็จภายในคืนนี้และจะกลับมาในวันพรุ่งนี้ จะใช้เวลาเพิ่มอีก 2-3 วันแต่เงินที่ได้จากหมีก็คุ้มค่าสำหรับเราแล้วคุณล่ะ อันดับแรกคือเสื้อผ้าจากนั้นไปที่ห้องสมุดฉันมีบัตรผ่านฟรีในนั้นเป็นเวลา1 เดือนฉันต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดในเดือนนี้อาจจะทำงานแปลกๆสัก 2-3 งานเพื่อหาเงินค่าขนมระหว่างนั้น เอาละเราจะไปแล้วไซเดอร์มีห้องว่าง1 เดือนตรงข้ามห้องสมุดลืมบอกไปว่าก่อนหน้านี้โชคดีนะหลังจากพูดจบทั้งสามคนก็จับมือกับจอห์นและกล่าวอำลาถ้าอลันไม่ได้พูดถึงห้องว่างจอห์นวางแผนที่จะนอนในห้องสมุดแต่อาจจะไม่ได้รับอนุญาต เมื่อเดินขึ้นไปชั้นบนเขาเห็นกางเกงขายาวสีดำและเสื้อเชิ้ตราคา3 และ 50 เพนนีเขาจึงพาพวกเขาเดินเข้าไปในมุมที่ไม่มีใครมอง เขาถอดแถบขนสัตว์ออกและสวมกางเกงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้จากนั้นติดกระดุมเสื้อและเดินออกไปพร้อมกับม้วนแถบขนขึ้น เดินกลับลงมาชั้นล่างไปที่เคาน์เตอร์ที่มีคำว่า บูอิง อยู่ด้านบนและเห็นแถบขนพวกเขานำมันมาเพียง2 ตัวแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยไม่น่าแปลกใจที่อลันเลือกที่จะกลับมาก่อนเวลาพร้อมกับขนหมีเช่นนี้แตกต่างกันมาก เมื่อเดินออกจากห้องโถงกินเขาถามคน 2-3 คนเพื่อขอเส้นทางไปยังห้องสมุดหลังจากนั้นไม่กี่นาทีเขาก็พบมันก้าวเข้ามาและแสดงบัตรประจำตัวใหม่ของเขา พนักงานต้อนรับบอกเขาว่าหนังสือเพื่อการศึกษาที่จำเป็นอยู่ที่ไหนแต่เขาไม่ได้รับอนุญาตจากที่อื่นในห้องสมุดโดยไม่ต้องจ่ายค่าสมาชิกรายเดือน จอห์นพยักหน้าและขอเวลามัน 12:45 น.จอห์นขอบคุณเขาแล้วเดินไปที่บริเวณนั้นหยิบหนังสือ 2-3 เล่มมานั่งอ่าน หลังจากอ่านหนังสือประมาณ 4 ชั่วโมงเขาเริ่มเหนื่อยล้าทางจิตใจเมื่อได้ยิน ดิ้ง ของระบบ ยิ้มและแสร้งทำเป็นอ่านนิ่งๆ เขาเปิดระบบเขามี 12 idler ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยตั้งแต่ปิดตัวเลือกต่อไปเขาเปิดอีกครั้งจากนั้นใส่ทั้ง 12 เป็น Flex S Strength ระดับที่ 3 ต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมง 5 นาทีแล้วปิดระบบและอ่านต่อไป 5 นาทีต่อมา ดิ้ง 27 นาทีต่อมา ดิ้ง หลังจากนั้นเขาก็เปิดทักษะและทำการปิดต่อไป 2 ชั่วโมง 15 นาทีต่อมา ดิ้ง ด้วยระดับ 5 ของ Flex S Strength เขาสงสัยเกี่ยวกับทักษะการโจมตีในตอนนี้ เขาไม่ได้สังเกตอะไรเกี่ยวกับอาวุธเป็นการฝึกร่างกายทั้งหมดของเขาทั้งภายในและภายนอก เมื่อมองไปที่หน้าจอระบบขณะแสร้งทำเป็นอ่านหนังสือเขามองไปที่ทักษะ Knuckle Damage เป็นเวลา 2-3 วินาที ความเสียหายจากสนับมือ ระดับพลัง โบนัสในการโจมตีเมื่อใช้สนับมือในการต่อสู้ ความเร็ว เวลาที่ต้องใช้ในการเปิดและปิดกำปั้นมันเป็นการเคลื่อนไหวแบบเดียวกับการจับและทักษะความเร็วของ Palm Toughness จะซ้อนทับกัน ไม่สนใจการป้องกัน อธิบายตนเองคุณละเว้น 0.1% ต่อระดับกองกับทักษะอื่นๆ เมื่อทักษะทั้งหมดได้รับโบนัสสูงสุด ในระหว่างทั้ง 10 สนับมือในแต่ละมือจะเป็นชั้นของเอ็นที่แข็ง แต่ยังคงยืดหยุ่นได้ดีในระดับสูงสุดแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำลาย หลังจากคิดไม่กี่วินาทีเขาก็ใส่ idler ทั้ง 12 คนเข้าไปหลังจากเปิด Continue On ดิ้ง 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 หลังจาก 43 วินาทีเสียงดังขึ้น 10 ครั้งจอห์นมองลงไปที่กำปั้นของเขา เขารู้สึกได้ว่าพวกมันกำลังลุกเป็นไฟมันเพิ่มระดับเร็วเกินไปและการอัปเกรดแต่ละครั้งจะซ้อนทับกันการเพิ่มพลังสูงสุดของสนับมือทั้งหมด 10% ทำงานในเวลาเดียวกัน กำหมัดแน่นด้วยความเจ็บปวดและได้ยินเสียงดังป๊อปเขาเปิดระบบและปิดต่อไปดังนั้นมันจึงหยุดที่ระดับ 11 เพียงไม่ถึง 42 วินาทีอีกเสียง ดิ้ง ก็ดังขึ้น ความรู้สึกแสบร้อนเพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่าทำให้เขาอยากจะกรีดร้องออกมา แต่จัดการจับมันไว้หลังจากผ่านไป 5 นาทีเขาก็รู้สึกได้ว่าข้อนิ้วของเขาเย็นลงเขามองไปที่พวกมันมันไม่ได้ทำให้ผิวไม่ขอบคุณพระเจ้า เขาเคาะโต๊ะไม้เบาๆเหมือนอย่างที่คุณพูดเมื่อพูดว่าสัมผัสไม้เขาได้ยินเสียงปังดังกอว่าที่คิด ยกมือขึ้นดูว่าเขาเคาะโต๊ะตรงไหนมีรอยบุ๋มลึกไม่กี่มิลลิเมตรอยู่ที่นั่นเขาถูกล่อลวงให้ใช้หมัดเต็มกำลังเพื่อทดสอบแต่เขาเอาชนะการล่อลวงได้ หลังจากคิดจะทำลายทรัพย์สินสาธารณะพนักงานต้อนรับก็เปิดประตูและตะโกนว่าห้องสมุดปิดในอีก10 นาทีเดินไปปิดประตูเมื่อจอห์นถามว่ากี่โมงแล้วพนักงานต้อนรับบอกว่า 19:50 น.และปิดประตู นำหนังสือทั้งหมดกลับมาในขณะที่ระบบเปิดขึ้นอีกครั้งเขาได้ตรวจสอบสถิติของเขาและ Knuckle Damage มีพลังระดับ 11 เขามี idler ทั้ง 12 คนฟรี ไม่ทราบเวลาที่ต้องการต่อ Knuckle Damage แต่ต้องค่อนข้างต่ำ 12 Idler ที่มี Idler Speed คือ 24 วินาทีต่อวินาทีของเวลาและหลังจาก 1 นาที 25 วินาทีเขามี 11 ระดับซึ่งเร็วมาก เขาโชคดีที่เขาเริ่มทำมันตอนนี้แทนที่จะเป็นทีหลังเมื่อมี Idler มากกว่า 20 คนและอาจจะอีกหนึ่งหรือสองระดับ Idler Speed เพราะถ้ามันเกิดขึ้นเขาอาจจะกลายเป็นไฟฉายของมนุษย์ หลังจากคิดแล้วเขาใส่ Idler 7 ตัวลงใน Idler Speed และ1 Idler ในแต่ละ Attack Skill ดูเหมือนว่า รายการโจมตี ความแข็งแกร่งของฝ่ามือ Idler ระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ0ส่วน100 ถึงเศษ0ส่วน100 ไม่สนใจการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 Knuckle Damage Idler เศษ1ส่วน99 Power Level เศษลบ11ส่วน100 Speed เศษลบ0ส่วน100 Ignore Defense เศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายจากข้อศอก Idler เศษ1ส่วน99 ระดับพลังเศษลบ0ส่วน100 ความเร็วเศษลบ0ส่วน100 ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายที่เข่าคนขี้เกียจระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ0ส่วน100 ถึงเศษ0ส่วน100 ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายของเท้า Idler ระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ0ส่วน100 ถึงเศษ0ส่วน100 ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 Idler Speed Idler เศษ7ส่วน99 ลบ1วินาทีต่อ Idler เศษลบ1ส่วน9 หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ดิ้งเอสดังขึ้นมากมาย ทักษะทั้ง 4 จะต้องมี 2-3 ระดับและทุกๆ ทักษะนั้นแข็งแกร่งขึ้นในส่วนที่โจมตีของร่างกายของเขา เขารู้เพียงเกี่ยวกับเอ็นในข้อนิ้วในขณะนี้ความเสียหายจากข้อศอกอาจทำให้กระดูกตลกแข็งขึ้นสำหรับทุกคน เขารู้ เมื่อเดินออกจากห้องสมุดโดยที่ดิ้งยังคงดังขึ้นทุกๆ 2-3 วินาทีเขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งในร่างกายของเขาที่ร้อนขึ้น กลัวว่าเขาจะกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเขารีบวิ่งออกจากห้องสมุดฝั่งตรงข้ามถนนไปที่โรงแรมเล็กๆ และจำได้ว่าอลันบอกว่าไซเดอร์อยู่ที่นี่ฟรี1 เดือน แต่ก่อนที่จะไปถึงทางเข้าเขาได้ยินคำว่า ดิ้ง และป๊อปขึ้นมาในมุมมองตาขวาของเขา ขอแสดงความยินดีที่คุณวิ่งมาแล้วมากกว่า 1,000 ฟุตเพื่อปลดล็อกทักษะใหม่สปรินเตอร์ ปิดป๊อปอัพและไม่สนใจตอนนี้เขาไปที่แผนกต้อนรับแสดงบัตรประจำตัวประชาชนและขอห้องและเขาก็รีบร้อนไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็อยู่ในสถานที่ใหม่ซึ่งอยู่ด้านบนของซิงเกิลเตียงขนาดใหญ่กัดฟันแน่นด้วยความเจ็บปวดอีกครั้ง บทที่ 7 ได้จบลงแล้วนะครับเรามาต่อกันเลยครับ ระบบไม่ได้ใช้งานบทที่ 8 ความประหลาดใจของระบบ 20 นาทีต่อมาความเจ็บปวดก็หายไปและเขาเปิดรายการทักษะของเขา รายการโจมตี ความแข็งแกร่งของฝ่ามือ Idler ระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ10ส่วน100 ถึงเศษ0ส่วน100 ไม่สนใจการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 Knuckle Damage Idler เศษ1ส่วน99 Power Level เศษลบ12ส่วน100 Speed เศษลบ0ส่วน100 Ignore Defense เศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายจากข้อศอกคนขี้เกียจระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ10ส่วน100 ถึงเศษ0ส่วน100 ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายที่เข่าคนขี้เกียจระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ10ส่วน100 ถึงเศษ0ส่วน100 ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายจากเท้าคนขี้เกียจระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ10ส่วน100 ถึงเศษ0ส่วน100 ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 เขาจะต้องตรวจสอบแต่ละทักษะและคิดว่าแต่ละทักษะทำอะไร แต่ก่อนหน้านั้นเขาตรวจสอบ Idler Speed ปัจจุบันอยู่ที่ 9 วัน 20 ชั่วโมง 4 นาที 0 วินาที เกือบ 4 ชั่วโมงใน 20 นาทีจึงต้องเริ่มต้นที่ 10 D ดังนั้นทุกๆ 6 ชั่วโมงตามเวลาจริงจึงมีค่า 1D ในระบบกับ 7 Idler แต่มันก็ยังเพิ่มขึ้นเต็ม 10 เท่าเมื่อเทียบกับการได้เลเวล 1 และยังใช้เวลาในการทำ real time ไม่ถึง 60 ชั่วโมงนั่นคือ 2 วันครึ่ง จากนั้นเขาก็ตรวจสอบ skill ใหม่ Sprinter Idler เศษ0ส่วน99 ลดต้นทุนเศษ0ส่วน10 Sprinter ค่าใช้จ่ายในการลดจำนวน stamina point วงเล็บเปิด SP วงเล็บปิดระหว่างความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้น เปิดใช้งานเมื่อเคลื่อนที่เร็วกว่า 8 ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้น เมื่อทักษะทั้งหมดเป็นโบนัสสูงสุดเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขั้นต่ำและสูงสุด ระดับ 0 เท่ากับ 10 SP ทุก 10 วินาที ระดับ 1 เท่ากับ 9 SP ทุก 15 วินาทีไปเรื่อยๆ จนถึงระดับ 9 เท่ากับ 2 SP ทุก 80 วินาที ระดับ 10 เท่ากับ 1 SP ทุก 90 วินาที SP ฉันคิดว่า stamina ก็เหมือนกับทักษะการโจมตีและการป้องกันซึ่งยิ่งคะแนนสูงอันดับก็จะยิ่งสูงขึ้น แต่เดาว่าไม่ใช่ มองไปที่ stamina N A ที่ด้านบนของหน้าจอสักครู่ข้อมูลจะปรากฏขึ้น ความแข็งแกร่ง คุณมีคะแนน stamina วงเล็บเปิด SP วงเล็บปิดและค่า SP ของแต่ละการกระทำแม้ว่าการเดินปกติหรือนั่งลงในขณะที่อ่านค่า SP หนึ่งครั้งทุกชั่วโมงแทนที่จะเป็นวินาทีหรือนาที แต่ก็ยังคงมีค่า SP ของระบบจะคำนวณระยะเวลาที่คุณสามารถต่อสู้ได้ในขณะที่สนับสนุนค่า SP สำหรับอันดับ ขณะนี้คุณมีเศษ 91 ส่วน 100 SP คะแนนจาก S ถึง SSS S เท่ากับ 5 นาที G เท่ากับ 10 นาที F เท่ากับ 15 นาที E เท่ากับ 20 นาที D เท่ากับ 25 นาที C เท่ากับ 30 นาที B เท่ากับ 35 นาที A เท่ากับ 40 นาที S เท่ากับ 50 นาที SS เท่ากับ 1 ชั่วโมง 30 นาที SSS เท่ากับ 3 ชั่วโมง ดังนั้นด้วยสปรินเตอร์ระดับ 10 ที่ความแข็งแกร่งเต็มที่ฉันจะอยู่ได้ 2 ชั่วโมง 30 นาทีในขณะที่ฉันวิ่งเท่านั้น ซึ่งสูงกว่าอันดับ SS มากแต่ต่ำกว่าอันดับ SSS นี่เป็นทักษะขั้นเทพดังนั้นฉันเดาว่าคงต้องใช้เวลานานในการเลเวล แต่ความแตกต่างพิเศษ 30 นาทีนั้นมีทักษะอื่นที่สามารถเพิ่มได้หรือไม่ ไม่พบทักษะใดๆที่ฟังดูเหมือนว่าเกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งเพื่อตอบคำถามของเขาเขาเริ่มมองไปที่ทักษะการโจมตีอื่นๆแทน ความเหนียวของฝ่ามือ ระดับพลัง โบนัสในการโจมตีเมื่อใช้ Clutch Grip ความเร็ว เวลาที่ต้องใช้ในการเปิดและปิดกริปอมันเป็นการเคลื่อนไหวแบบเดียวกับกำปั้นและทักษะความเร็วของ Knuckle Damage จะซ้อนทับกัน ไม่สนใจการป้องกัน อธิบายตนเองคุณไม่สนใจพลังป้องกัน 0.1% ต่อระดับกองกับทักษะอื่นๆ เมื่อทักษะทั้งหมดได้รับโบนัสสูงสุดผิวหนังบนฝ่ามือของคุณจะหนาขึ้นเล็กน้อยดังนั้นจึงยากที่จะเจาะในขณะที่รักษาเส้นประสาทและประสาทสัมผัสให้สมบูรณ์ ความเสียหายจากข้อศอก ระดับพลัง โบนัสในการโจมตีเมื่อใช้ข้อศอกในการต่อสู้ ความเร็ว เวลาที่ต้องใช้ในการเปิดและปิดข้อต่อข้อศอก ไม่สนใจการป้องกัน อธิบายตนเองคุณละเว้น 0.1% ต่อระดับกองกับทักษะอื่นๆ เมื่อทักษะทั้งหมดเป็นโบนัสสูงสุด อินทั้งสองข้างของข้อศอกแข็งขึ้น แต่ยังคงความยืดหยุ่นของการเคลื่อนไหวในระดับสูงสุด พวกเขาแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำลาย ความเสียหายที่หัวเข่า ระดับพลัง โบนัสในการโจมตีเมื่อใช้เข่าในการต่อสู้ ความเร็ว เวลาที่จำเป็นในการเปิดและปิดข้อต่อเข่า ไม่สนใจการป้องกัน อธิบายตนเองคุณละเว้น 0.1% ต่อระดับกองกับทักษะอื่นๆ เมื่อทักษะทั้งหมดได้รับโบนัสสูงสุด อินเหนือเบ้าตามักจะเป็นจุดอ่อนหากถูกกระแทกในจุดที่ถูกต้องอาจทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของขาโดยไม่สมัครใจซึ่งอาจถึงแก่ชีวิตได้ในการแข่งขันแบบตายเอ็นจะแข็งและถอดออกจุดอ่อน ความเสียหายของเท้า ระดับพลัง โบนัสในการโจมตีเมื่อใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งใต้ข้อเท้าในการต่อสู้ ความเร็ว เวลาที่ต้องหมุนข้อเท้าไปในทิศทางใดก็ได้ ไม่สนใจการป้องกัน อธิบายตนเองคุณละเว้น 0.1% ต่อระดับกองกับทักษะอื่นๆ เมื่อทักษะทั้งหมดเป็นโบนัสสูงสุดเพิ่มพลังของการระเบิดความเร็วระยะสั้น โดยพื้นฐานแล้วเมื่อทุกอย่างเต็มไปหมดฉันสามารถโจมตีได้หนักขึ้นเร็วขึ้นไม่สนใจพลังป้องกัน 50% ของศัตรูด้วยการโจมตีเหล่านี้และมีโบนัส 2-3 อย่างด้วย เอ็นแข็งขึ้นเดาว่าจะหยุดฉันไม่ให้ทำลายตัวเองถ้าฉันทำอะไรผิดมุมอาจจะ แต่นั่นเป็นข้อมูลที่มากเกินไปที่จะประมวลผลในคืนเดียวสำหรับฉันฉันจะนอนหมดแรงเกินไป จอห์นเข้านอนไม่กี่วินาทีหลังจากที่เขาคิดเสร็จ หลังจากตื่นนอนสิ่งแรกที่เขาทำคือตรวจสอบระบบไอเดิลเขาตรวจสอบรายการโจมตี ความแข็งแกร่งของฝ่ามือ Idler ระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ15ส่วน100ถึงเศษ0ส่วน100ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 Knuckle Damage Idler เศษ1ส่วน99 Power Level เศษลบ15ส่วน100 Speed เศษลบ0ส่วน100 Ignore Defense เศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายจากข้อศอก Idler เศษ1ส่วน99 ระดับพลังเศษลบ15ส่วน100 ความเร็วเศษลบ0ส่วน100ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายที่เข่าคนขี้เกียจระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ15ส่วน100ถึงเศษ0ส่วน100ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 ความเสียหายของเท้า Idler ระดับพลังเศษ1ส่วน99 ความเร็วเศษ15ส่วน100ถึงเศษ0ส่วน100ละเว้นการป้องกันเศษลบ0ส่วน100 ทักษะอื่นๆติดอยู่กับ Knuckle Damage แม้ว่าเขาจะดูเวลาที่จำเป็นสำหรับแต่ละคนและ Knuckle Damage ก็อยู่ข้างหน้าคนอื่นเพียงไม่กี่นาที เขาไปและปิดดำเนินการต่อ เขานอนหลับช้ากว่าที่คิดเมื่อลงไปชั้นล่างและถามเกี่ยวกับอาหารเช้าซึ่งเป็นเวลาหลัง9โมงเช้าอาหารเช้าเสิร์ฟเวลา 8:30 น.โรงแรมแห่งนี้เหมาะสำหรับนักผจญภัยเท่านั้นและโดยปกติพวกเขาจะออกก่อน8โมง จอห์นเริ่มขออาหารบางอย่างแม้แต่ของเหลือเย็นๆก็ยังทำในตอนนี้แต่อาหารหมดผู้จัดการของโรงแรมที่ทำงานอยู่ในแผนกต้อนรับบอกจอห์นว่าจะหาอาหารราคาถูกได้ที่ไหน เดินไปตามถนนเขาไปหาแม่ค้าขายแซนด์วิชซื้อมาหนึ่งชิ้นแล้วเดินไปที่ห้องสมุดในขณะที่เขาทานอาหารเสร็จก่อนที่จะมาถึงเช็ดมือที่กางเกงแล้วก้าวไปเรียนต่อ เขาเบื่อวิชาคณิตศาสตร์โดยหาว่าต้องใช้เวลาเท่าไรในการพัฒนาทักษะให้สมบูรณ์ด้วย Idler ที่มากขึ้นและความเร็ว Idler ที่สูงขึ้นมันไม่ได้คำนวณว่าสำหรับเขาเขาแค่อยากอ่านหนังสือสักเล่มในขณะที่ Idler ทำงานให้เขานั่นคือตอนที่เขาประหลาดใจ เคล็ดลับเครื่องมือระดับแรกในการรับรู้คือเวลาเมื่อเปิดใช้งานแล้วคุณจะได้นาฬิกาที่มุมขวาบนของระบบและจะคำนวณเวลาที่ต้องการรวมถึง Idler Speed และ Max Idler ชัยชกอากาศในท่าแห่งชัยชนะจากนั้นมองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็นสิ่งนั้นเขาจึงเปิดระบบ Idle และมองหา Sense Skill ความแข็งแกร่งของจิตใจคนขี้เกียจเศษ0ส่วน99ความเร็วในการคิดเศษ0ส่วน100หน่วยความจำเศษลบ0ส่วน2ความรู้สึกเศษลบ0ส่วน10เขาไม่สนใจความเร็วในการคิดและความทรงจำและมองไปที่ความรู้สึก ความรู้สึก จิตใจของมนุษย์มีมากกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าแม้ว่าคุณจะไม่รู้ตัวก็ตามและสิ่งที่เรียกว่าสัมผัสที่6อย่างน้อยก็คือ11การปลดล็อกแต่ละระดับจะช่วยเพิ่มความรู้สึกหนึ่งเดียว เขาต้องรอให้ทักษะการโจมตีเพิ่มระดับขึ้นและได้รับ Idler กลับมาในตอนนี้ หลังจากผ่านไป 2-3 ชั่วโมง พวกเขาก็เสร็จสมบูรณ์จากนั้นมองไปที่5/12 idler ที่เหลือเขาใส่ทั้ง 5 ลงใน Sense ต้องใช้เวลา 6 ชั่วโมงสำหรับระดับแรกซึ่งประมาณ 30 นาทีเขาจึงปิดระบบและอ่านต่อไป กฎหมายของราชอาณาจักรในขณะที่รอ ดิ้ง 30 นาทีต่อมาเสียงกระดิ่งดังขึ้นเปิดระบบและดูทักษะ ความรู้สึก จิตใจของมนุษย์มีมากกว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 แม้ว่าคุณจะไม่รู้ตัวก็ตามและสิ่งที่เรียกว่า สัมผัสที่ 6 อย่างน้อยก็คือ 11 การปลดล็อกแต่ละระดับจะช่วยเพิ่มความรู้สึกอย่างหนึ่ง First Sense เวลาคุณสามารถติดตามเวลาได้ทุกรูปแบบและรูปแบบ เขาจำเป็นต้องทดสอบสิ่งนี้เพื่อให้แน่ใจว่าระบบไม่ได้ทำให้เขาสะดุดเขาดูที่ทักษะ Sense และใส่1 idler เข้าไป เวลาที่ต้องการปรากฏเป็น 30 ชั่วโมง และลดลงไปทีละ 1 วินาทีเขาใส่คนขี้เกียจที่เหลือเข้าไปและเปลี่ยนเป็น 6 ชั่วโมง ได้ผลดีมาก ด้วย idler เพียง1คนใน 60 ชั่วโมงจะเปลี่ยนเป็น 30 เนื่องจาก idler speed เพิ่มเป็น 2 เท่าของเวลาต่อวินาทีที่ถูกน็อกโดยมี idler 5 ตัวอยู่ในนั้นจะหยุด 10 วินาทีต่อวินาทีดังนั้นทุกๆ ชั่วโมงตามเวลาจริงคือ 6 ชั่วโมงในระบบ idle พร้อม 5 idler จอห์นอ่านหนังสือต่อไปด้วยความรู้สึกหวิววิวเขาเริ่มก้มหน้าอ่านหนังสือเตรียมเรียนรู้ทุกสิ่งที่ทำได้ภายในที่พักและความรู้ฟรีของเดือนนี้หลังจากเดือนนี้เขาจะต้องออกไปต่อสู้หรือหางานทำอย่างอื่น บทที่ 8 ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถติชมได้ที่ใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณครับ และสามารถสนับสนุนผมได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ True Wallet 0642060262